กลัวเบบีโอ้
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
โอ้ย
ไอ้แดง
ถ้าหากว่าพี่แดนน่ะอยากจะมีแฟนที่ดีอ่ะแนะนำให้มีแฟนเป็นนวลชวีได้นะ
จ้านวล จริงเหรอนวล
เอาแล้วไง
จริงดิ
นี่นวลพี่จะบอกอะไรให้นะ
ทำไมหรอ
ระหว่างที่พี่เนี่ยอุ้ย
โอ้โห
ใจสั่นไปหมด
ทำไมอ่ะ
อุ้ยใจสั่นใจ
แล้ว
โอ้
สั่น
อุ้ย
ทำไมอ่ะก็นวลชวีนะเอาอ่ะคิดถึงพี่แดงอ่ะ
โอ้ย เอ้ยเอ้ยพี่
เป็นไงเป็นไรแดน
ลุกเลยอะ
เฮ้ยอะไร
อะไรลุกอะไรลุก
เฮ้ย อะไร
ขนลุก
อ๋อ
โอ้โหกูก็คิดว่าไอ้นั่นลุก
อะไร
ก็ขนนี่แหละ
อ๋อ ใจหายวับเลยไง
นวล ต่อไปนี้พี่ จะรักแต่นวลคนเดียว
จริงเหรอโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
นี่
นี่หายจูบ
นี่โอ้โหตายตายหอบหน้าเมด้วย
นี่จูบเหม่งกันเลยเหรอ
โอ้โห
โอ้โห
จุ๊บแมงจุ๊บแมง
จูบเหม่ง
นวลจะไปแล้วเหรอ
จะไปแล้วสิไปทุกคน
เดี๋ยวนวล นวล ไม่มีมัดจงมัดจำมั่งนะ
อันแน่
โอ้ยคนเยอะแยะอ่ะพี่แดน
นวล
จ๋า
ตั้ง80,000นะนวล
ไอเอ
โอ้
เจ้าภาพหางานไม่เห็นเขาเอามาจำเลย
เอานี่ไอ้ที่ผ่านเดี๋ยวนี้เขาต้องเอา
แล้วอันนี้เขาเอามาจำอะไรวะ
ก็ได้ก็ได้สัญญาแล้วนะมาเจอกันที่ท่าหลวงนะ
จ้านวล
นวลไปก่อนนะรักนะจุ๊บจุ๊บ
จ้า
โอ้
โอ้
ย
ยนวลเอาไป100,000เลยเมีย
แสนเดี๋ยว
มึงนี่เนาะ
ไอแดง